ถือว่า น้อง จริงๆผมแบบพูดไม่ออกจริงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งยี่สิบสองคนมีความสามารถแบบรอบด้านแล้วก็ คะแนนออกมาก็สูสีกันมากแต่ว่าที่ได้น้องยียีมาเนี่ย ถือว่าผมเป็น รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ในตัวน้อง แล้วก็ชื่นใจมากครับที่ได้น้องมาเป็นตัวแทนของ ที่จะสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับขอบคุณครับ
อย่างจุดเด่นของน้องยียีเรามองเห็นตรงไหนบ้างคะพี่ไบร์ท เลือกน้องเป็นตัวแทน
จริงๆจุดเด่นของน้อง ก็คือ น้องมีความรักในความเป็น คนไทยเชื้อสายจีนของตัวเอง ซึ่ง ทั้งได้ทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย อีกทั้งตอนทำกิจกรรมครับน้องๆน้องยียีเนี่ยร่วมกิจกรรม ครบทุกกิจกรรมแล้วก็ด้วยความตั้งใจมากๆ ทางกองประกวดเห็นความตั้งใจของน้องมากๆครับ
อย่างงานวันนี้ก็ประสบความสำเร็จได้สปอนเซอร์แล้วก็ แบรนด์ต่างๆเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยเป็นไงบ้าง
ถือว่าเวทีแรกของเราตัวผมในฐานะผมเป็นเจ้าของเวทีรู้สึกว่า เริ่มก้าวแรกได้ดีและผมจะก้าวต่อไปให้ใหญ่กว่าเดิมครับ
อยากให้พี่ไว้พูดถึงมงกุฎนิดนึง เป็นครั้งแรกของเวทีมงกุฎนี่มีความหมายยังไงบ้าง
ตัวมงกุฎเนี่ยครับทำจาก คริสตัลสวาลอฟกี้ทั้งมงนะครับ ตัวผมอะคิดว่ามงกุฎเนี้ย คริสตัลทุกเม็ด หมายถึงหยาดเหงื่อหยาดน้ำตา ของความขยันหมั่นเพียรของบรรพบุรุษจีน ที่ช่วยสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมาถึงทุกวันนี้ สีแดงเนี่ยบนมงกุฎหมายถึงสายเลือด เลือดจีนของเรา ยังเข้มข้น โดยที่เรายังเป็นคนไทยครับทำให้เราภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ
อย่างหน้าที่หลักของน้องหลังจากนี้ต้องปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะตอนนี้คือ ด้วยวัตถุประสงค์หลักของเวทีคือความการสืบสานความเป็นไทยเชื้อสายจีนนะครับ เทศกาลต่อไปที่จะถึงเนี่ยครับคือเทศกาลกินเจทาง Miss Chinese Global ครับเราจะ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมการกินเจที่ภูเก็ตครับเป็นภารกิจแรกเลย แล้วก็ไปที่เยาวราชด้วย
ค่ะ
ครับผม
วันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นผู้จัดการกองแล้วก็เป็นพิธีกรเองด้วย
ครับ
เจอกับน้องมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับก็เห็นทุกคน แล้วก็จริงทุกคนก็ตั้งใจมากๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ ตำแหน่งเราก็ต้องมีคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งน้องยียีก็ มีคำเดียวเลยไม่มีคำอื่นก็คือสมมงมากๆก็ผมว่าครบ ทุกอย่างแบบว่าทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างใน ก็ได้เห็นจากเวทีวันนี้ ผมว่าทุกคนก็เห็นกับตาตัวเอง
อย่างหากจะเป็นสะพานเชื่อมไปยังจีนตอนนี้มองไว้ยังไงบ้างสำหรับยียีคะน้อง
ก็ผมก็ตามพี่ไบรท์ว่าเขาวางแผนกลยุทธ์ไว้ยังไงนะครับผมทุกอย่างที่ผมคิดว่า support ได้และช่วยเหลือได้ผมพร้อมเสมอเลย
ตอนนี้
อีกอย่างอีกอย่างน้องผมว่าพร้อมมากในแง่ของว่าอย่างที่พี่ไบรท์บอกพูดได้สามภาษา ผมว่าการที่จะแบบทุกวันนี้ที่แบบจะทำอะไรที่แบบไม่ใช่แค่เมืองไทยที่จะออกไปข้างนอกมันง่ายมากๆแล้วน้องก็พร้อมตรงนี้มากๆ
พี่ไบร์ทบอกว่ามีละครมีเด็กที่ปั้นของของเราด้วยใช่ไหมคะน้องๆคนนี้จะได้ไปเล่นละคร
ใช่ครับ น้องๆ จะได้ไปเลือกละครต่อโดย การจัดโดย แอล พี Group นะครับก็คือเป็นบริษัทของผมเอง แล้วก็เราจะวางแผนทำซีรีส์ ทั้งแนวตั้งแล้วก็ซีรีส์ออนช่องในช่องทางต่างๆด้วยครับ
อ่ะสุดท้ายปีนี้เป็นต้นแบบปีหน้ามองถึงปีหน้ายังไงบ้าง
แน่นอนปีนี้เรา จากเวทีที่ผมคิดว่าเราจะเริ่มต้นก้าวแรก แต่ด้วยการที่พี่ๆให้ความสนใจขนาดนี้ ปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ
ยีอยากจะขอบคุณอะไรยังไงบ้างอยากพูดอะไรบ้าง
ไม่มีคำใดเลยนอกจากต้องขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เฮียไบร์ทขอบคุณผู้จัดนะคะ ก็ ที่เปิดโอกาสให้เรามาเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ และยีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะฝึกฝนพัฒนาแล้วก็ก้าว ก้าว
เก้า
ก้าวไกลมากขึ้นค่ะ
ภาษาจีนในรูปสุดท้าย
ค่ะ嗯，我宋玉一，今天我是 Miss Chinese Global Thailand 二零二五年，就谢谢大家的支持，我们会努力做得更大、更大、更大。
โอเค
Uh, so um, today, uh, I was uh, Miss Chinese Global Thailand twenty twenty-five. Uh, it is my honor, and I will do my best. All I can say is thank you, and I will do. ขนลุกตื่นเต้น
เก่งมากอ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนะคะ